จากผลงานวิจัยที่ชนะรางวัลโนเบล ได้ไขความลับของสาเหตุหลักสำคัญ ที่ทำให้คนเราแก่ชราลง สาเหตุสำคัญที่เรียกว่า เทโลเมียร์ เทโลเมียร์คือส่วนที่หุ้มปลายสุดของโครโมโซม มีหน้าที่ปกป้อง DNA ของพวกเรา เทโลเมียร์จะหดสั้นลงทุกครั้งที่เซลล์แบ่งตัวเพื่อสร้างเซลล์ใหม่ และเมื่อเวลาผ่านไป มันจะหดสั้นลงจนทำให้เซลล์หยุดการแบ่งตัว การเปลี่ยนแปลงนี้เองที่ก่อให้เกิดความชราภาพของเซลล์ แล้วเราจะต่อสู้กับกระบวนการนี้ได้อย่างไร สารสกัดจากแอสทรากาลัสช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเอนไซม์เทโลเมเรสช่วยซ่อมแซมและชะลอการหดสั้นลงของเทโลเมียร์ทำให้เซลล์มีอายุที่ยืนยาวขึ้น ทำงานประสานกับเรสเวอราทอลสารสกัดจากองุ่นและไวน์แดงที่ช่วยกระตุ้นเซอร์ทูอินวันยีนยีนกู้ภัยที่มีส่วนสำคัญในการยับยั้งกลไกที่ทำให้เซลล์ตายก่อนเวลาอันควร จึงเป็นที่มาของ Restoro X สารสกัดเอกสิทธิ์สำหรับ The Icon Group นวัตกรรมใหม่แห่งการชะลอวัย BOOM D NAX